สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งกันนะคะ คือเรื่องระบบโลจิสติกโซ่ความเย็น หรือที่เรียกว่า Cold Chain Logistics ค่ะ เราก็จะอ้างอิงข้อมูลจากเอกสารโมดูล 9 ที่เราได้ศึกษากันมา เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจความท้าทายต่างๆนะคะ ทั้งด้านวิศวกรรม ด้านโลจิสติกส์เลยในการรักษาอุณหภูมิสินค้าที่เขาค่อนข้างเปราะบางอย่างยาวัคซีน ตลอดเส้นทางการขนส่งเลยนะคะ ให้ไปถึงปลายทางแบบคุณภาพยังดีอยู่ คือเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ว่ามีตู้เย็นแล้วก็จบนะคะ แต่มันเป็นกระบวนการที่แบบซับซ้อนแล้วก็สำคัญมากๆจริง ๆ ลองมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าคำว่าโซ่ความเย็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่คะ
ครับผมคำว่าโซ่ความเย็นเนี่ยถ้าจะให้นิยามนะครับ มันคือกระบวนการทั้งหมดเลย ที่ต้องมีการควบคุม ตรวจสอบ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือต้องมีการรับรองความถูกต้องหรือ validated ด้วยนะครับ เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าอุณหภูมิของผลิตภัณฑ์เนี่ยจะอยู่ในช่วงที่เรากำหนดไว้แบบเป๊ะๆตลอดเวลา อย่างยาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ราวๆ 2-8 องศาเซลเซียสนะครับ บางชนิดก็ต้องแช่แข็งเลย -20 องศา หรือบางทีอย่างวัคซีน mRNA ที่เราคุ้นเคยกันช่วงโควิดเนี่ย อันนั้นต้องไปถึง-70 หรือ-80 องศาเลยนะครับ
โห-80
ครับ เรียกว่าเป็นอุณหภูมิต่ำเป็นพิเศษ หรือ ultra low temperature คือจริง ๆ แล้วมันเหมือนเรากำลังต่อสู้กับกฎข้อที่ 2 ของ thermodynamics นะครับ พยายามป้องกันไม่ให้ความร้อนจากภายนอก มันไหลเข้ามาสู่ตัวผลิตภัณฑ์
อือหือ ฟังดูท้าทายมาก ๆ เลยนะคะ-80 องศานี่คือหนาวแบบสุดขั้วจริง ๆ แล้วทางปฏิบัตินี่เรื่องเทคโนโลยีอุปกรณ์ต่างๆ เรามีอะไรมารับมือบ้างคะ เห็นมีคำว่าฟาร์มตู้แช่แข็งด้วยเหรอคะ
ใช่ครับครับคำว่า freezer farm เนี่ยก็คือสำหรับการจัดเก็บณสถานที่นะครับ เช่นที่โรงงานผลิต หรือคลังสินค้าขนาดใหญ่ อาจจะมีการรวมตู้แช่แข็งแบบ ULT เนี่ยจำนวนมาก ๆ ไว้ในพื้นที่เดียวกัน ก็เลยเรียกว่าเป็นฟาร์ม ซึ่งตู้พวกนี้เนี่ยภายในมันซับซ้อนนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ระบบทำความเย็นแบบ 2 วงจรซ้อนกัน หรือ cascade refrigeration เพื่อให้ทำอุณหภูมิได้ต่ำขนาดนั้น
อ๋อ ระบบซ้อนกัน
ครับ ส่วนเวลาขนส่งก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าบรรจุภัณฑ์ควบคุมอุณหภูมิ หรือ thermal shippers คิดภาพง่ายๆ ก็เหมือนกล่องเก็บความเย็นแบบขั้นเทพเลยครับ
ขั้นเทพเลยนะคะ
ครับ มีทั้งแบบ passive คือใช้ฉนวนหนาๆเลย แล้วก็แพร่กับสารเปลี่ยนเฟส phase change material อย่างเช่นน้ำแข็งแห้งที่เรารู้จักกันดี อันนี้มันระเหยที่ประมาณ-78.5 องศาเซลเซียส ก็จะช่วยดูดความร้อนออกไป กับอีกแบบคือ Active Shipper อันนี้คือเป็นตู้หรือคอนเทนเนอร์ที่มีระบบทำความเย็นในตัวเลยครับ เสียบปลั๊กได้ มีแบตเตอรี่สำรอง
อ๋อ มีเครื่องทำความเย็นติดไปด้วยเลย
ใช่ครับ แล้วจุดสำคัญมาก ๆ เลยคือบรรจุภัณฑ์พวกนี้เนี่ยไม่ใช่แค่บอกว่าทำความเย็นได้นะครับ แต่มันต้องผ่านการทดสอบที่เข้มงวดมาก ๆ ตามมาตรฐานสากลอย่างเช่น ISTA International Safe Transit Association เพื่อพิสูจน์ว่ามันสามารถรักษาอุณหภูมิในช่วงที่กำหนดได้จริง ตามระยะเวลาที่ระบุไว้ เช่นอาจจะ 96 ชั่วโมง ภายใต้สภาวะแวดล้อมจำลองที่แบบสุดขั้วเลยนะครับ ทั้งร้อนจัดเย็นจัดความชื้นสูงอะไรแบบนี้
เข้าใจแล้วค่ะ คืออุปกรณ์ต้องดีจริง แล้วก็ต้องมีหลักฐานพิสูจน์ด้วยว่าทำได้จริง ทีนี้พอส่งออกไปแล้ว เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าตลอดทางเนี่ยอุณหภูมิมันคงที่จริง ๆ ไม่ได้แกว่งไปไหนเลย เหมือนต้องมีอะไรติดตามไปด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นคือเสาหลักที่ 2 เลย ก็คือเรื่องของการติดตามและข้อมูล monitoring and data เราจะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า temperature data logger ครับ เป็นเครื่องบันทึกอุณหภูมิตัวเล็กๆ ติดตามไปกับสินค้าเลย เหมือนเป็นกล่องดำประจำกล่องสินค้านั่นแหละครับ คอยบันทึกข้อมูลอุณหภูมิเป็นระยะระยะตลอดการเดินทาง
อ๋อ เหมือนกล่องดำเครื่องบินเลยนะคะ
หรือ Good Manufacturing Practice ในวงการยาเนี่ยเขามีกฎเหล็กเลยว่า no data no good
No data no good.
ใช่ครับ คือถ้าไม่มีข้อมูลอุณหภูมิมายืนยัน ว่าตลอดเส้นทางมันอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด ก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า ผลิตภัณฑ์นั้นอาจจะเสียหายแล้วใช้ไม่ได้
โห แสดงว่าข้อมูลอุณหภูมินี่คือสำคัญแทบจะเท่ากับตัวยาเลยนะคะ ถ้าข้อมูลหายหรือบันทึกไม่ได้นี่ก็คือจบเลย
ใช่ครับ มีค่าเท่ากันเลยครับ แล้วถ้าเกิดข้อมูลมันแสดงว่าอุณหภูมิเกิดการเบี่ยงเบนหรือ temperature excursion นะครับ คือมันออกนอกช่วงที่กำหนดไป ไม่ว่าจะสูงไปหรือต่ำไป ก็จะมีกระบวนการจัดการต่อนะครับ จะมีทางวิศวกรคุณภาพหรือ quality engineer เนี่ย เขาจะนำข้อมูลความคงตัวของผลิตภัณฑ์ หรือ stability data ซึ่งข้อมูลนี้จะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันทนต่ออุณหภูมิที่ผิดเพี้ยนไปเนี่ยได้นานแค่ไหนที่สภาวะไหน เขาก็จะเอาข้อมูลตรงนี้มาประเมินผลกระทบครับ เพื่อตัดสินใจว่า ล็อตนี้ยังสามารถนำไปใช้ต่อได้ หรือว่าต้องทำลายทิ้งสถานเดียว
อืม ฟังดูเป็นกระบวนการที่รัดกุมมากค่ะ มีเทคโนโลยีที่ดี มีการติดตามข้อมูลที่เข้มงวด แต่ทั้งหมดนี้ก็คงจะสำเร็จไม่ได้ถ้าขาดเสาหลักสุดท้ายไปคือเรื่องของกระบวนการแล้วก็คนใช่ไหมคะ ดูเหมือนว่าจุดที่อาจจะผิดพลาดง่ายที่สุดอาจจะเป็นเรื่องคนหรือเปล่าคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ เทคโนโลยีจะดีเลิศแค่ไหน มี Data Logger ดีแค่ไหน แต่ถ้าคนปฏิบัติงานไม่เข้าใจ หรือไม่มีขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจน มันก็ไร้ประโยชน์ครับ เพราะฉะนั้นต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Standard Operating Procedures หรือ SOPs นะครับ เป็นคู่มือหรือขั้นตอนการปฏิบัติงานมาตรฐาน ที่ต้องเขียนให้ชัดเจนละเอียดสำหรับทุกๆกิจกรรมเลยนะครับ ตั้งแต่การแพ็คของ การติด Data Logger การขนส่ง การรับมอบสินค้า การตรวจสอบ และหัวใจสำคัญที่สุดก็คือคนครับ บุคลากรทุกคนที่เกี่ยวข้องในโซ่ความเย็นนี้ ตั้งแต่พนักงานในคลังสินค้า คนแพ็คของ คนขับรถส่งของ ไปจนถึงเภสัชกร หรือพยาบาลที่ปลายทางเนี่ย ทุกคนต้องได้รับการฝึกอบรม training ให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติตาม SOPs ได้อย่างถูกต้องเคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เราเรียกว่า last mile นะครับ คือการจัดส่งในไมล์สุดท้าย ไปยังพื้นที่ห่างไกล หรือสถานบริการสาธารณสุขเล็ก
อ๋อ ช่วงส่งถึงมือผู้ใช้จริง ๆ
ใช่ครับ ช่วงนั้นแหละครับ ถือเป็นความท้าทายที่สุดเลย เพราะอาจจะเจอข้อจำกัดเยอะทั้งเรื่องอุปกรณ์ เรื่องไฟฟ้า หรือความรู้ความเข้าใจของบุคลากรปลายทาง
ฟังดูแล้วสรุปได้ว่าระบบโซ่ความเย็นนี่มันคือการทำงานร่วมกันที่ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ ต้องอาศัยทั้งเทคโนโลยีที่แม่นยำ การเฝ้าระวังข้อมูลที่เชื่อถือได้ แล้วก็กระบวนการปฏิบัติงานกับคนที่ต้องเป๊ะจริง ๆ เพื่อรับประกันว่าผลิตภัณฑ์ที่ไวต่ออุณหภูมิเนี่ยจะคงคุณภาพไปจนถึงมือผู้รับจริง ๆ
ใช่เลยครับ มันคือการรักษาโซ่แต่ละข้อ แต่ละห่วงให้มันแข็งแรง และเชื่อมต่อกันตลอดเวลา ขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้เลย ทีนี้คำถามที่น่าสนใจสำหรับอนาคตนะครับ ก็คือว่าเมื่อเทคโนโลยีก้าวหน้าไปอีก เช่น อาจจะมีการขนส่งด้วยโดรนในพื้นที่ห่างไกล หรือการนำ AI เข้ามาช่วยในการวางแผนเส้นทาง วางแผนการจัดการสินค้าคงคลังให้มันดีขึ้นเนี่ย หน้าตาของระบบโซ่ความเย็นในอนาคต มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร และมันจะมีความท้าทายใหม่ ๆ อะไรเกิดขึ้นมาอีกบ้าง ในการที่เราจะรักษาโซ่แห่งความเย็นนี้ ไม่ให้มันขาดสะบั้นไปได้นะครับ อันนี้น่าคิดต่อมากครับ